The Shock X เรื่องผีกลางวันแสกๆ
ต่อไปที่รออยู่นะครับ เรื่องของคุณออม
ครับ
นะฮะพ่อน่าฟังมากเลย
อะฮะ
โปรแกรมดีผีเต็มโรง
ครับผม
นะฮะคุณออมตอนนี้พร้อมอยู่ในสายแล้วนะฮะ
พร้อมจ้ะ
อย่าเสียเวลาเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับคุณออม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องออม
ค่ะสวัสดีค่ะ
อืม
เรื่องของโปรแกรมดีผีเต็มโรงเนี่ยมันต้องไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของโรงหนัง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมโรงหนังนะ
อ่าฮะ
ใช่ใช่
ฉะนั้นเนี่ยโรงหนังมันจะอยู่ตามห้างตามเขาเรียกอะไรตามอเวนิวใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะ
อ่านะฉันชื่อชื่อโรงไม่ต้องบอกนะ
จ้าจ้าจ้า
ชื่อโรงไม่ต้องบอกนะนะแต่ว่าบอกได้ว่าเป็นโรงหนังที่อยู่แถวแถวละแวกไหนอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ถ้าบอกจะรู้ไหมพ่อ
เอาก็ฝั่งธนฝั่ง
อ๋อ
เอ อ
เออเออเออ
ก็ก็บอกเป็น
เอ่อย่านลาดพร้าวได้ไหม
อาลาดพร้าวก็มีหลายที่
อ่าใช่ใช่
อืม
เอออ่าอ่า
อ่าอย่างนั้นก็มีสามสี่โรงอะ
ครับผม <laughs> อ่าแถวลาดพร้าวก็แล้วกันนะเออ
อ่าฮะ
ค่ะ
ครับอืมเป็นยังไง
คือตอนนั้นเหตุเกิดตอนที่อยู่ระดับมปลาย ไปเที่ยวไปดูไปเที่ยวแล้วก็พี่ชายเขาพาไป แต่เขาไม่เข้าไปดูนะเขาก็อยู่เราข้างล่าง
อืม ครับ
เขาบอกว่าถ้าอยากจะทำอะไร จะอะไรยังไงคือซื้อเองอะไรเองทุกอย่างเหมือนเราฝึกเราเพราะว่าเราอะมาจากบ้านนอก
อืม
เขาก็พยายามฝึกเราทุกอย่างให้อยู่ในเมืองกรุงให้เป็น
ครับ
ค่ะทีนี้เราไปซื้อตั๋วเริ่มตั้งแต่ไปซื้อตั๋วเนี่ยเราก็ไปซื้อเนี่ยหน้าจอเนี่ยก็ทุกคนต้องรู้อยู่แล้วแหละว่าหน้าจอสีนี้สีนี้เป็นแบบคนเยอะคนไม่เยอะคนอะไร
อืมอืมอืม ครับ
ทีนี้ทีนี้ว่าออมเนี่ยจำได้แม่นเลยอะว่าจองเนี่ยมันเต็มเกือบเต็มโรงเลยนะ
อืม
เกือบจะเต็มโรงเลยแหละแล้วทีนี้ออมเนี่ยก็เลือกหน้าจอตรงเอ่อหลังสุดอะ
ครับ
หลังสุดคือติดติดข้างหลังก็เป็นผนังอยู่แล้วติดกับทางเข้าทางออก
อ่า
อืม
แล้วทีนี้ก็เลยจองเอาตรงนี้แหละโอเคแล้วแล้วหนังที่เราเลือกเนี่ยคือเป็นหนัง comedy
ครับ
อ่า
เราเราเราไม่ไม่กล้าไปดูหนังผีคนเดียวอยู่แล้วแต่ถ้าไปก็ต้องไปกับพี่น้องอะไรเงี้ยเออยังพอแบบชื่นใจ
อืม
เข้าเกิดพอพอจองตั๋วเสร็จอะไรเสร็จเนี่ยเรารอเวลาพอถึงเวลาเสร็จอ่ะพี่ชายก็บอกว่าขึ้นไปดูนะเดี๋ยวจะไปเดินเล่นหรือจะกลับบ้านนี่แหละสักอย่างแล้วเดี๋ยวจะมารอรับเขาก็ถามว่าเวลาไหนถึงเวลาไหนดูจบกี่โมงเขาก็บอกเงี้ยแล้วก็บอกไปถึงเวลาเข้าแล้วก็เข้าไปเข้าไปเนี่ยแล้วก็เดินตอนแรกเราก็คนเดียวจริงๆนะเราเข้าไปเสร็จอ่ะโอเคแล้วก็ปกติเนาะพี่ที่แบบเล่มแรกเนี่ยคนก็ทยอยทยอยทยอยแล้วก็นั่งไปแล้วก็ทำนู่นทำนี่นั่งมองก้มนู่นนี่นั่นนิดนึง
อืม
จนกระทั่ง เอ่อที่เขาเรียกอะไรนะโฆษณาแรกๆอ่ะ
ครับ
เอกจะเข้าเรื่องใช่ไหม
อา
อืม
โอเคแล้วก็ปุ๊บยืนเคารพเอกอะไรอีกเสร็จแล้วก็นั่งดูปกติเรื่องก็ดำเนินไปเรื่อยๆเอ๊ะเราก็ว่าทำไมคนไม่มีสักทีวะทำไมยังไม่เข้ามาสักทีอ่ะเราก็พยายามมองหัวคนนู่นนี่นั่นอะไร
อ๋อ
อืม
หันซ้ายหันขวาก็ไม่มีอ่ะโอเคแล้วก็มองดูดูดูก็จะได้ยินขาเสียงคนเดินอ่ะโอเคเราก็ชื่นใจแต่เราไม่ได้ไปมองเรายังไม่ได้มอง
อือฮึ
เราก็ดูหนังไปเรื่อยๆแล้วทีนี้แบบพอมีแบบเสียงคนเดินแล้วก็หันไปอ่ะแล้วก็ดูที่นั่งคนก็ไม่มี
อืม
อ่ะไม่เป็นไรบางทีคนอาจจะเตี้ยมั่งอะไรเราก็คิดแบบนั้นน่ะ
อืม
อืม
เราก็ดูหนังดูหนัง
ครับ
เวลามันจะมีช็อตหัวล้งหัวเราะก็เป็นเสียงเราคนเดียวมันจะต้องมีเสียงคนอื่นด้วยอ่ะ
อืม
ถูกไหมพี่มันเวลาคนเรามันหัวเราะมันก็ไม่ใช่ว่าคนเดียวอยู่แล้วใครจะมานั่งแบบกั้นหัวเราะได้เราก็หัวเราะอะไรก็เราคนเดียวเสียงเราก็ค่อยๆเริ่มกลัวตอนนั้นน่ะเราเริ่มเริ่มกลัวแล้ว
ครับ อืม
อืม
เพราะว่าเพราะว่าคนเดินมั่งคือเป็นระยะนะพี่นะเป็นระยะแต่เราก็ใจดีสู้เสือใจดีสู้เสือบางทีก็ได้ยินเสียงคนเดินผ่านเราเราก็อืมซึ่งซึ่งเราก็เสียดายเงินไงพี่จะกลับบ้านก็กลางคันก็กระไรอ่ะเราเสียดายอ่ะ
อืม ครับ
ดูไปดูมาเสร็จปุ๊บไอเขาเรียกว่าอะไรนะตรงประตูทางหนีไฟอ่ะ
ทางออก อา
อืม
แต่แง้มแง้มคือเราดูอยู่หางตาเราไปเหลือบไปจังหวะพอดีอ่ะประตูหนีไฟด้านเดี๋ยวนะอ่าด้านขวา
อือฮึ
อ่าฮะด้านด้านขวาเนี่ยค่อยแง้มนิดนึงเราก็หันไปประตูก็แง้มเออเขาเรียกว่าอะไรนะปิดปั้งมาเลย
อืม
อืม
หันไปมองปิดประตูปั้งเออสงสัยเอ่อเจ้าหน้าที่อาจจะมามองมืออะไรแล้วก็คิดไปอย่างนั้นเหรอเหมือนโลกสวยอะ
ครับ อืม
เราพยายามไม่คิดในนั้นเพราะเราคนเดียวดูไปต่อเหมือนเดิมดูไปเรื่อยๆครึ่งเรื่องแล้วครึ่งเรื่องเสร็จกับเสียงคนเดินคิกคักเอาเริ่มเริ่มมีคิกคักแล้วก็วางใจอีกแล้วแต่เราก็หันไปมองไม่มีหัวคนเลย
อืม
อืม
ก็ไม่มีหัวใครสักคนไอ้ตรงที่ออมนั่งอ่ะที่บนสุดเนี่ย
อืม
คนเดียวนะที่นั่งอ่ะคนเดียวไม่มีไม่มีใครอยู่แล้วตรงนั้น
อือ ๆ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 
แล้วก็เออแล้วก็แบบสยองแล้วเริ่มเริ่มแบบคือเราดูทั้งเรื่องอ่ะเราก็เริ่มกลัวมากค่อยๆแบบจะบอกว่ามันขนลุกจริงๆอ่ะ
อือฮึ
อืม
ตอนนั้นน่ะใจนึงก็อยากอยากอยากออกเลยใจนึงก็สู้อยู่งั้นน่ะสลับกันไปมาเราก็แบบดูไปเรื่อยๆเอามีคนเสียงเดินอีกเอาแล้วก็มองแล้วก็ไม่มีอีกแล้ว
อืม
ก็มองก็ไม่มีอีกแล้วดูไปอย่างนั้นน่ะดูจนแบบว่ากระทั่ง เรื่องมันจะจบ ก็ก็เหมือนเดิมเลยพี่ก็แบบนั้นก็จนจบแล้วเราออกมาจากนอกโรง เออเปิดประตูนอกโรงเนี่ยคือมันจะมีแม่บ้านเขาเปิดประตูอยู่แล้วไง
ครับ
แล้วเราก็เดินลงมาเสร็จแม่บ้านสิบคนยืนรอจะทำความสะอาดโรงหนัง
อืม
แต่แต่เราอะเดินออกมาคนเดียว พอเดินเสร็จ เดินลงบันไดมาที่ว่าออกจากแต่ละห้องแต่ละห้องถูกไหมพี่แล้วก็เดินลงบันไดใหญ่อะพี่ชายเขาก็มารอแล้วแล้วก็เดิน
อืม
เดินข้างหลังเนี่ยเราไม่ได้มองนะพี่พี่อยู่คนเดียวอะในโรงหนังอะแต่ไม่มีคนนะมันมีจะอะไรฉันเห็นคนเดินตามเธอมันตั้งเป็นเป็นสามสิบสี่สิบคนน่ะ
อืม
หือ
<laughs> คือคือเราอ่ะเราไม่ได้หันไปมองหรอกแต่คือว่าไอ้ตอนท้ายที่เราลงไปบอกเขาอ่ะเราหันไปอ่ะเราเห็นแล้วแต่ว่าเราบอกว่าไม่ใช่ตอนเราเดินมาตอนต้นต้นบันไดมันไม่มี
อา อืม
แกบอกว่าก็ฉันเห็นเห็นอยู่เนี่ยเธอไม่มีได้ยังไง
อืม
เราก็บอกว่ามันเป็นโรงอื่นมันไม่ใช่โรงออม
อืม
อาๆ
อะไรอย่างเงี้ย
ๆ ๆ ก็เป็นได้นะ เพราะหนังมันจะเลิกใกล้
ใช่
ๆ กัน
คือ
อือ ๆ
อ่าเราก็เลยแบบว่าในใจอ่ะมันมันติดมาว่าตกลงมันยังไงคือตอนนั้นเราคิดว่าเป็นรายการอะไรหรือเปล่าแกล้งหยอกอะไรหรือเปล่าเราคิดอย่าง
อือ ๆ ๆ
อืม
นั้นด้วยพี่แต่ว่าจริงๆนะเพราะว่าตอนที่ออกมาจากห้องอ่ะในโรงหนังอ่ะเราเรามองห้องอื่นๆมันไม่มียังไม่มีมีเราคนเดียวและแม่บ้านสิบกว่าคนอ่ะรอหน้าห้องที่ของที่ออมดูอ่ะเราก็เดินเดินเราก็ไม่พูดกับใครไม่ได้ถามใครแล้วนะเราก็เดินดุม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 แต่พี่เขาบอกว่าเห็นเห็นเห็นตามออมมามาสามสิบกว่าคน
อืม ๆ
เออซึ่งตอนนั้นไม่ได้มองแต่แต่ว่าหันมามองตอนท้ายว่าเห็น
อืม
เราก็แบบว่าในใจเราคิดว่าผีบังตาไหมเอาพูดตรงๆนะพี่เราคิดเพราะว่าในตอนเราจองตั๋วขอยืนยันนั่งยันนอนยันอะไรกันแล้วมีคนจองเยอะ
อืม
อะฮะ
อืม
มีคนจองเยอะ
ครับ
เยอะจนจะเต็มโรงอยู่แล้ว
ครับ
แต่ทำไมเวลาเราเข้าไปเป็นคนเดียว
อา อืม
อืม
มันไม่น่าเป็นไปได้ว่าโรงหนังเขาจะมาแบบว่าร่วมมือกับอะไรที่มาแกล้งคนแบบนี้
ครับ
อา
ถูกไหมเพราะว่าเขาก็ต้องค้าขายนู่นนี่นั่นเรา
อืม ๆ
อา
ก็แบบว่าเออเราก็เลยติดใจมาตลอดหลายปีหลายปีมาเนี้ยซึ่งมันเป็นข้อกังขาที่ว่าเราเถียงกับพี่เราว่าฉันเห็นแต่เราไม่มีเราบอกไม่เห็น
อืม อืม
อือฮึ
เขาก็นึกว่าเป็นคนจากในห้องเราเหมือนกัน
ครับ
อา
แต่ตัวเรายืนยันได้เลยทุกสิ่งทุกอย่างว่า
อืม
อืมไม่อะทั้งเสียงทั้งอะไรสารพัดนี่มันไม่ใช่แล้ว
<clears throat> ครับ
อือฮึ
อืม ก็แปลก
มันมันมันขนลุกก็น่ากลัวอยู่พี่
ครับ อื
อา
เพราะว่าเพราะว่าที่นี่ก็เรื่องนั้นก็แน่นอนอยู่แล้วล่ะ
ม ครับ
ชั้นเนี้ย
อืม นะครับ
อืม
เดี๋ยวนะ
เป็น <laughs> อ่าเป็นเฮียนด้วยอยู่แล้ว
จะบอก จะบอกว่าที่นี่
ครับ
คือพอมันบอกเป็นลาดพร้าว งี้คุณออม มัน มันก็นึกได้หลาย หลายโรงอะนะ แต่ถ้าเป็นโรง
อืม
ใช่ค่ะ
ที่ผมเองกับพี่ป๋องเอง
ครับ
ผม ผมว่าพี่กับผมน่าจะคิดว่าเป็นที่เดียวกัน
อ่า
นะครับ ก็ถ้า ถ้า ถ้าใช่ที่เราคิดนะ ที่นี่ก็มีเรื่องเล่าค่อนข้างเยอะ
เนาะ
เยอะมากเยอะมาก
อืมแต่ผมไม่แน่ใจพี่เก่งออมว่าปัจจุบันเนี้ยด้วยความที่เราไม่ได้อยู่ละแวกนั้นเนอะนะครับ
อา อะฮะ
แล้วก็ไม่ได้เข้าไปดูหนังที่เนี่ยนานแล้ว
อืม อืม
ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าปัจจุบันนี้นะ
อือฮึ
สถานที่นี้นะ
ครับ
ยังยังเปิดให้บริการอยู่ไหมนี่ไม่แน่ใจ
ค่ะ
เอ่อ
อืม
ผมก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าเอาจริงๆนานมากนะครับ
เนอะพี่เก่งเนอะเพราะมันนานมากนะ ครับ
ที่นี่เอาจริง ๆ เนี่ยเล่าให้ฟังว่า เคยมีประวัติ
ครับ
คนชมภาพยนตร์แล้วเสียชีวิตด้วย
อืม
นะครับแล้วก็เป็นที่ที่ผมคุ้นเคยมาก
ครับ แต่เราไม่รู้ว่าที่เดียวกับที่ออมออมออมเล่าหรือเปล่าไง
อา
ซึ่งเส้นเนี้ยมันก็มีมันก็มีหลายห้าง
ค่ะอืม
อา ใช่
มันก็มีโรงหนังหลายโรงหนังนะเอ่อถ้าถ้าว่างเส้นเส้นลาดพร้าวนะ
อา อะฮะ
นะครับแต่แต่เราคงไม่ระบุน้องออมว่าว่าเป็นที่ไหนยังไง
ค่ะค่ะ
แต่ว่าเพียงแต่ว่า
จ้า
เพียงแต่ว่าตอนนี้จากที่ฟังออมอ่ะเราสองคนเข้าใจว่าน่าจะเป็นที่นี่
อืม
ซึ่งมันอาจจะใช่ก็ได้ หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้
อะฮะ
อืม ครับ
ค่ะตั้งแต่เดิมแล้วแหละมันเป็นแบบนี้ตั้งแต่เดิมแล้วเขาเขากล่าวกันมา
เออ
อืมครับ
เราไม่นึกว่าเราจะเจอกับกับตัว
อืม
อ่ามาแล้วน้องออมรู้ไหมว่าที่เนี่ยคือส่วนตัวเอาน้องออมนะถ้าถ้าไม่นับพี่ไม่นับพี่เก่งนะส่วนตัวน้องรู้ไหมว่าที่เนี่ยเขามีประวัติอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องแบบนี้เข้าหูบ้างหรือเปล่า
ค่ะ ก็มีบ้างแต่ลืม
ครับ อ๋อโอเค
มีแต่ลืมแล้วไปลืมแล้วว่ามันเป็นยังไง
ครับ อ่า
ซึ่งซึ่งเราก็ไม่คิดว่าเราจะเจอกับตัวหรอกแต่ว่าเป็นชั้นนั่นแหละเกี่ยวกับตัวนั้นแหละ
ครับ อืม ครับ
อะฮะ
อ่าอ่าอ่านะครับก็ถือว่าเป็นครั้งหนึ่งที่เรามีโอกาสได้ไปไปเจอเรื่องแปลกๆในโรงหนังกันละกัน
อืม
ค่ะ
ซึ่งมันก็หาบทพิสูจน์ไม่ได้
ครับ
ก็ก็ถึงแบบว่าเราเราคิดว่ามันเล่าให้ดีกว่าเผื่อแบบว่าทั้งพี่ๆเนี่ยหรือคนผู้ฟังเนี่ยเขาจะได้แบบว่าวินิจฉัยกันดูว่ามันมันเป็นแบบไหนเป็นไปได้ไหมเหมือนที่เอาว่าเอ๊ะผีบังตาหรือหรือแบบว่าเราอะมองในหน้าจอเป็นอย่างเงี้ยเต็มจริงๆ
ครับ อืม ครับ อ่า ครับ อืม ครับ อืม
อืม
แต่เราจองปุ๊บมันไม่มีเนี่ยมันมันคืออะไรเราหาอะไรเหตุผลไม่ได้
ครับ เออ เออเออเออ
อืม
มันหาอะไรเขาเรียกว่ามามา มารองรับคือเหตุผลมารองรับไม่ได้
เออ
ใช่ค่ะ
อืมครับ
นะ
อ่าได้เลยน้องออมนะฮะยังไงขอบคุณมากน้องออมแล้วก็ถ้ามีเวลาอะไรแบบนี้ก็โทรมาโทรหาเรื่องมามามาเล่ามามาคุยกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะพี่
ได้เลยได้เลยขอบคุณ
อะฮะ
จ้า
มากน้องออม
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับสวัสดีครับ
The Shock X เรื่องผีกลางวันแสกๆ